กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ <coughs> ในช่องของ ยโสธรานะคะ ก็ได้มา <coughs> นำ เสนอนานาสาระวิชาการนะคะ ในการบูรณาการ ตาม หลักสูตรหรือตามรายวิชานะคะที่ <coughs> อาจารย์ในชั้นเรียนเวลาที่จะ ให้งานนะคะกับนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะกำหนดนะคะในการที่จะทราบถึง ความเป็นไปในเรื่องของการเขียนงาน ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของโครงงานนะคะรายงานชิ้นงานบทความทางวิชาการ หรืองานสารนิพนธ์วิทยานิพนธ์ ในรูปแบบต่างๆที่เป็นในลักษณะของ งานนะคะควรจะต้อง ควบคู่ด้วยรายละเอียดไม่ว่าแต่จะเป็น หัวเรื่องนะคะเนื้อหาแล้วก็สรุปนะคะตลอดจนถึงเอกสารที่นำมาใช้ในการอ้างอิงเพราะนั่นหมายถึงคุณภาพของงานว่ามีแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้แล้วก็การนำงานของตนเองมา กล่าวหรือมาอธิบายนั้นนะคะมีที่ไปที่มาอย่างชัดเจนนั่นเอง นะคะฉะนั้นการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรนะคะ การ ประกาศนียบัตรการสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะคะ ของหลักสูตรนี้นะคะเพื่อที่จะให้ นักศึกษานะคะผู้มาศึกษานั้นได้ทราบถึงนะคะจิตวิทยาในการสอนนะคะการให้คะแนนการให้เกรดตลอดจนถึง กระบวนการถ่ายทอดการให้ความรู้แล้วก็ ทั้ง ยังเป็นการศึกษาผู้ที่เราถ่ายทอดด้วยว่าการที่เราไปถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาพุทธประวัตินะคะ ธรรมศึกษาต่างๆที่มีความเกี่ยวข้อง มีความสัมพันธ์กับทางพระพุทธศาสนานั้นนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะต่อบุคคลที่เกิดมาเป็นมนุษย์โดยเฉพาะชาวพุทธนะคะที่จำเป็นจะต้องรู้คุณธรรมจริยธรรมเบญจศีลเบญจธรรมขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นมากของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมิใช่แต่การเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะที่มีความเฉลียวฉลาดมี ไอ คิว ที่สูงมีความชันฉลาดมีเชาวน์ปัญญารอบด้านนะคะก็หาไม่นะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่สังคมไทยแล้วก็สังคมทั่วโลกมีความต้องการไม่ว่าแต่เป็นในด้านของ ไอ คิว นะคะ Quality นะคะที่เกิดขึ้น จากการคิดกระบวนการคิดแนวทางความคิดอย่างสร้างสรรค์เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่จะจำเป็นจะต้องพัฒนาและก็ถ่ายทอดให้กับนิสิตนักศึกษาอย่างเอาจริงเอาจังในปัจจุบันจึงมีการแข่งขันในการพัฒนาตัวนิสิตนักศึกษาในรูปแบบต่างๆค่อนข้างสูงเพื่อที่จะให้ นิสิตนักศึกษานั้นคิดออกทำเป็นคิดสร้างสรรค์สร้างกระบวนการแล้วก็มองอะไรก็ สามารถที่จะตีปัญหาแตกแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสันติสุขแล้วก็สามารถที่จะไปคิดสร้างสรรค์บูรณาการศาสตร์และศิลป์นะคะเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตนเองสังคมชุมชนและก็ประเทศชาติด้วยนั่นเองฉะนั้นในการที่เราจะพัฒนามนุษย์เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยนะคะกับการที่เราจะพัฒนามนุษย์ในรูปแบบของ ความเก่งกาจสามารถเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแต่การพัฒนามนุษย์หรือกระบวนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้นจำเป็นที่จะต้อง ใช้กระบวนการของคุณธรรมนะคะซึ่งเป็นนามธรรมในจิตใจนะคะเป็นสิ่งที่จะต้องมีแล้วก็ตลอดจนถึงจริยธรรมข้อประพฤตินะคะวัดปฏิบัติสิ่งที่ควรกระทำนะกับตนเองนะคะกับครอบครัวกับชุมชนกับสังคมแล้วก็กับประเทศชาติแล้วก็กับสิ่งที่ควรหรือไม่ควรอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นคุณลักษณะนะคะของ คุณภาพเหล่านี้นะคะจำเป็นมากนะคะที่ นิสิตนักศึกษาหรือว่าเด็กไทยของเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาการแล้วก็ควบคู่ไปด้วยกันนะคะ ควบคู่ไปด้วยทั้ง ไอ คิว นะคะความคิดที่ชาญฉลาดแล้วก็มีความเป็นเลิศทางสติปัญญาแล้วก็ความคิดทางด้าน อี คิว ก็คือ ทางด้านอารมณ์นะคะ รู้ว่าอารมณ์ไหนควรละนะคะอารมณ์ไหนควรส่งเสริมแล้วก็อารมณ์ไหนที่เป็นอารมณ์ดีและก็อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ทางบวกแล้วก็อารมณ์ทางลบนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพของความเป็นมนุษย์เพราะว่าประเทศ ชาตินะคะทุกเชื้อชาติเลยนะคะ ทุกวันนี้มองไปเด็กไหนเราจะสังเกตดูว่าเด็กเนี่ยมีแต่เก่งๆทั้งนั้นนะคะแต่พอเวลามองถึงคุณภาพของการอาอาวุธในการป้องกันตัวนะคะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความชาญฉลาดอย่างเดียวเท่านั้นแต่การป้องกันตัวที่ดีเนี่ยนะคะของปราชญ์ราชบัณฑิตเนี่ย จะคาบเกี่ยวไปในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะการวางตัวมารยาทคำพูดลักษณะการอยู่ในสังคมการแต่งกายตลอดจนถึงการใช้ อารมณ์ในเรื่องของการติดต่อเจรจาฉะนั้นเราจึงเห็น เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะเวลาไป รู้สึกว่าเรียนจบแล้วนะคะมีความรู้ความสามารถในระดับสูงแต่พอเวลาไปสมัครงานเวลาสมัครไม่ได้ปรากฏว่ามีความท้อถอยนะฮะมีความ ทุกข์ระทมแล้วก็ มีความ คล้ายๆในลักษณะของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของอารมณ์เหล่านี้ไม่ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะของการสมัครงานนะคะของการสัมภาษณ์ของกระบวนการ ในการ สร้างเนื้อสร้างตัวหรือในการสร้างงานฉะนั้น ทุกวันเนี่ยคนจบก็เยอะนะคะคนมีความรู้ความสามารถน่ะก็เยอะฉะนั้นเมื่อเยอะเนี่ยนะคะในสถานการณ์ แบบนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราควรจะต้องพัฒนาตนเองในด้านใดบ้างหนึ่งเมื่อเรามีความรู้ความสามารถแล้วสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีคือบุคลิกภาพที่ดี การวางเนื้อวางตัวการสุขุมแล้วก็คัมภีร์คัมภีรภาพสิ่งเหล่านี้เองที่ก่อให้เกิดสุนทรียะคือความงามและก็ความน่าเชื่อถือกับตัวของผู้ที่จะทำการสร้างเนื้อสร้างตัวตลอดจนถึงเราจะเห็น คนบางคนนะฮะมีลักษณะภูมิฐานนะฮะมีความ เวลาพูดจาเนี่ยก็จะ ชัดถ้อยชัดคำนะคะตรงไปตรงมามีหลักการมีเหตุมีผล แล้วก็มีการวางเสียงสระอะสระอาได้ถูกต้องชัดเจนฉะนั้น การที่เขาจะเข้าทำงานเป็นผู้ประกาศข่าว หรือการที่เขาจะ เข้าทำงานในการเป็นอาจารย์เป็นครูสอนตลอดจนถึง เป็นนักพูดหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาพาทีเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้รับงานนั้น มาทำแล้วก็เขาก็จะได้งานนั้นทันทีฉะนั้นในการฝึกเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ตัวผู้ถ่ายทอดความรู้เองแล้วก็ตัวผู้รับสารเองก็คือตัวนักศึกษาแล้วก็ตัวนิสิตเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า ทักษะในห้องนะฮะซึ่งเป็นรายวิชาที่จำเป็นจะต้องรู้นั้นก็ต้องเอาจริงเอาจังแล้วก็ต้องรู้ ให้ ให้เข้าใจแล้วก็ให้ชัดเจนนะฮะก็ให้ชัดเจนนะฮะแต่ทีเนี้ยพอเวลา คุณภาพนอกห้องอย่างเช่นทักษะการใช้ชีวิตอย่างอื่นนะฮะก็จำเป็นที่จะต้องมีด้วยเช่นกันฉะนั้นเราจึงเห็นแล้วว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเราเคยใช้ไฟฟ้า ตลอดในชีวิตประจำวันวันหนึ่งถ้าไฟฟ้าดับขึ้นมาและ ถูกประกาศว่าไฟฟ้าไม่สามารถที่จะใช้ได้ตลอดระยะเวลา หนึ่ง วัน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน แล้วทีเนี้ยในฐานะที่เราจะต้องใช้ไฟฟ้าในการดำเนินชีวิต อย่างเช่น หุงข้าวต้มน้ำเนี่ย เราทำอย่างไรที่เราสามารถที่จะบรรเทาทุกข์ตรงนั้น สภาวะตรงนั้นได้ ฉะนั้นสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่เราขาดทักษะในชีวิตไปว่าโลกของความจริงคือความไม่แน่นอนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สิน จากการที่เราได้เห็นน้ำท่วม แต่ละประเทศไม่ว่าแต่จะเขื่อนแตกในประเทศจีน ประเทศเวียดนาม อีกเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ฝนตกน้ำท่วม หมูตาย คนตายนะฮะ ทหารแม้แต่อยู่ในค่ายนะ โดนดินถล่มมาก็ยังต้องเอาชีวิตไม่รอดเลย ฉะนั้นเพศภัยธรรมชาตินับวันยิ่ง ทวีความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็พื้นโลกเนี่ย เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง นะ พื้นโลกเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง เริ่มเกิดการทรุดตัว เริ่มเกิดการ แตกประหักพังไปในรูปแบบต่างๆ ในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นเราจึงเห็นถึงความไม่แน่นอน แล้วก็การใช้ทรัพยากรของมนุษย์ที่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มากขึ้นทุกวัน ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นนักคิดแล้วก็นักการวางแผน ของ บุคคลที่พึงจะเอาตัวรอดในยุคปัจจุบัน จะต้องมีเทคนิคอะไรที่มากกว่า สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องมากกว่าสิ่งที่เราต้องรู้ นั่นก็คือทักษะการใช้ชีวิตอยู่บนโลกของความไม่แน่นอน ฉะนั้นถ้าเราศึกษาถึงความไม่แน่นอนตามหลักการทางพระพุทธศาสนาคือความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าแต่เป็นร่างกายจิตใจธรรมชาติ ธรรมชาติสภาพแวดล้อมหรืออื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความไม่แน่นอนนะที่เกิดขึ้นตามหลักการหรือตามคำสอนของพระศาสดานะ ฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะ เมื่อเราทำการศึกษาอย่างเข้าใจนะ เราก็จะมีการวาง วางวางแผนชีวิตนะคะ ได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการป้องกันตัวมารยาททางสังคมตลอดจนถึงทักษะอื่นๆที่มีความจำเป็นและก็มีความสำคัญจากความเป็นห่วง ในช่องนานาสาระท้องถิ่นโดย ยโสธราศิริภาประภากร ซึ่งข้าพเจ้าก็ได้เห็นถึง ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็จากชีวิตนะคะตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะคะเกือบจะเข้า สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะก็เห็นอะไรมาเยอะยิ่งเราเกิดมาในยุคปัจจุบันเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดจนถึงยุค สื่อโซเชียลนะคะที่โลกทั้งโลกอยู่ในฝ่ามือ globalization เนี่ยเราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจากประเทศอื่นๆนะคะ ประเทศจีนขั้วโลกเหนือ ตลอดจนถึงเวียดนามตลอดจนถึงมาเลอินโดนีเซียจากการ มีการประท้วง มีการเข่นฆ่านะฮะ มีการโจมตี มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องราวต่างๆกันอย่างมากมาย ทีนี้ยิ่งเราเห็นแบบนี้มากขึ้น เราก็ยิ่งเห็นคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของความจริงมากขึ้นไปทุกทีทุกทีทุกที ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการใช้ชีวิตอย่างมากทีเดียวนะคะ ฉะนั้นทักษะ ทั้ง ไอ คิว ก็มีและ อี คิว ก็สำคัญนะคะ ฉะนั้นในการอบรมหรือ practice ตัวเองในเรื่องของการ practice จิตวิญญาณเนี่ยจึงถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญต่อมนุษย์ทุกๆชีวิตที่เกิดมา ฉะนั้นอย่าละทิ้งนะคะ อย่าละทิ้ง ร่างกายของเราที่จะต้องดำเนินไปในวันข้างหน้า แล้วก็สิ่งที่มองข้ามเสียไม่ได้นั้นก็คือจิตวิญญาณที่ เราจะต้องรู้ถึงความเป็นจริงด้วยว่า ชีวิตของเราต้องการอะไร แล้วก็จะต้องมีความเป็นอยู่อย่างไรที่มีความเรียบง่าย แล้วก็ประหยัด แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นคัมภีรภาพ แล้วก็สวยงามที่สุดในชีวิตหนึ่งที่พึงเกิดขึ้นมาได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็สำคัญมากต่อการพัฒนาร่างกาย แล้วก็จิตวิญญาณนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ